สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากกันเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ยายมาไกลอยู่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ลูกสาวก็เพาะไปก่อนล่ะ ไป ยายสิมาหาหยังสิหมานบ่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ลูกเขยก็หยุดงานก็เลยพามาไกลอยู่ แต่เบิ่งสิหมานบ่ บ่หมานก็ได้อันใดเอานั่นเนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นได้เลยจ้า ไปพูน ไปเรื่อยๆ หม่องใดพ้อลงหาก็ลงหาเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ลูกเขยหยุดก็เลยพามาไกลอยู่ มาอย่างไกลเลย ไป หาหยังกะลำบากเนาะพี่น้องเนาะ แต่เบิ่งมันสิได้บ่มื้อนี้ ไปลุ้นเลยเด้อจ้าเด้อ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้า แม้แต่ผักแต่หญ้า ไปพี่น้องลุยต่อเบิ่ง ไปเบิ่งดูเถื่อจะฮอดหม่องหา หาหม่องหนึ่งแล้วบ่พ้อพอโต ไปหม่องที่สองเบิ่งพี่น้อง หม่องที่สอง เคิก นี่เด้อจ้าเด้อ นี่ มาไกล นี่ตาทองก็มาไกลอยู่เด้อจ้า ลงหม่องที่สองเด้อจ้านี่ ลงหม่องที่หนึ่งเคลียร์แล้วบ่มี หม่องที่สองแต่เบิ่งสิหมานบ่จ้า อ้าว นี่ลูกเขย
สวัสดีครับ โอ้ย มาหยุดกลับมาทำมาหากินที่เก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เออ เขาบ่ทำเขาบ่ได้กิน หยุดมื้อหนึ่ง ไปเด้อ ไปเด้อ มันแห้ง แห้งเอาโพด ไป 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 มาหามึงไปเรื่อยๆ เบิ่ง เออ เอาอันไหน ไป หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ได้เอาไหนเอานั่นตัว มีบ่มีก็มาหาไปจ้ะ คันจะว่ามาหาติ เนาะพี่น้องเนาะ บักม่วง ดอกทุกต้นเลย จักสิติดบ่ พุ่น พี่น้องพุ่น ยายจะให้เบิ่งบรรยากาศ ยายมาหากิน เออ ใกล้ใกล้มื้อนี้ ให้ได้นี่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็เลยมาใกล้ปานนี้ ไป หาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย น้องมาหาเหอเบิ่ง คลิปแรกของยายเด้อนี่ สิหมานบ่ มันบ่ทันลงบ่ เห็นบ่เฒ่า
พวกงัดพี่น้อง
พวกงัดติ เบิ่ง ป๊าด เพิ่นอันนี้เอียน ไห โก้เอียน เอา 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 ง่ายจุดตัวแตกตัวแตนเนาะเฒ่า <laughs> ไป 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 ไปหม่องใหม่ ไปหา อันนี้มันบ่ลงดอกเนาะ ง่ายจุด เขียดหายากอยู่ดีเด้อจ้าปีนี้ เออ หนึ่ง หก สอง หก สามล่ะ หายากแฮง หายาก ไป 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 เขาสูบวังเกี่ยวเขาเดี๋ยวนี้ มันบ่ลงดอก มันบ่จะถึงเดือน 5 ไป ไปเด้อ ไปเด้อ ไปหา ไป ไป ไปหากินหาอยากไปหม่อง น้องเอ้ย ล้างออกจากขึ้นจากสาแล้วก็มาลุยเบิ่ง เป็นตาหนามีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ให้พ่อแน่ มาไก่เอาโพดพี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้อง หาจนเปิงหมดละ บ่ทันพ้อ พ้อโตอยู่ สงสัยได้เปลี่ยนเป้าหมายบ่นี่
เป้าหยัง
ยายไปไสเนาะ ยายไปเฮ็ดห้องน้ำบ่ ยายไปเฮ็ดห้องน้ำบ่ <laughs> โอ้ย ไป ลุยต่อไป ตาทองไปอยู่พุ่นละพู
หาคนเขาเขาปูนะจ๊ะเนาะ เขาก็หากินหาอยากอยู่เหมือนเลยสาว หาได้จักโตล่ะ เออ เออ เขามาหาแต่หมู่เฮา บ่เป็นหาเปิงมือเลย ข่อยติ เอ้า ข่อยหาเปิดเบิ่งล่ะ เอ้า นี่พี่น้อง
เก่าเลยค่ะได้กุน
นี่ เอา พอได้ป่นได้หยังก็เอาเนาะจ้ะ มาใกล้เอาโพดพี่น้อง หยังเฒ่า
กุนข้าวเดียวคือ
เออ สิได้กินหยังล่ะเฒ่า มื้อนี้สิได้กินแหวบ่
บ่แล้ว
เออ นี่
กินปูคือเก่า
เอาแม่น เออ ไป เอามาใส่คุ ไปจะเสามันออกติ ฮะ พี่น้อง เอาทุกอย่างเลย นี่ ตัวผู้ตัวแม่เขา แม่ เออ คนทั้งพุ่น มา ถิ่มมา ถิ่มมาพี่ เออ อุ๊บ เอ้ย แม่คังพี่น้องเอ้ย นี่ แม่คัง แม่คัง โอ้ มาหาสองสามหม่อง บ่มีหม่องกบ พอตอนมีแต่หม่องปูนี่ พวกมาพอเจอปู หม่องฮูปูเนาะจ้าเนาะ นี่เท่านี้จ้า นี่ นี่ โอ้ย ตรงงามๆ นี่เลย เออ ถิ่มขึ้นมาบัดนี้ เออ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลย เออ เอา ถึงแล้วติเฒ่า ปะเรามันมีตัวเจ็บบ่เจ็บไปใส่เลยเนาะพี่น้อง อิหยังก็หายากคือกันเนาะ เออ เสียเอาแล้วว่าถือหัวกันเลย เอา บัดนี้เอาเฒ่า เอา โอ้ ใกล้ๆ กันเลยจ้าเด้อ หนึ่ง สอง ปืด
โอ้ งูเห่า
เออ งูเห่าเป่าล่ะ <laughs> เออ ลิ้นติดล่ะ เออ เออ หอนหอน ยายกะหอนคือกัน ยายงาน ยายไถในแดดบ่ได้ ยายเลยมาไถในฮ่ม ตายาย นั่น ซับถือ โอ้ย
เอ้ย ตัวใหญ่จังวะ
เออ
โอ้ย
เออ เฮ้ย อยู่บ่ อู้ อยู่ อยู่ นั่น นี่ ตัวนี้มันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
เออ ลิ้นออกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ พี่น้อง นั่น นั่น หนีบ หนีบ นั่น ตาทองเอามาอีกแล้ว ผ่านมาอีกแล้วเด้อจ้า พูด มันมีเป็นหม่องเป็นหม่องเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ขนาดเอาออกจากตาทอง เออ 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 คุณแม่จ๋ากับปูน้อยนี่มือ เออ เออ
ตัวหน่อยหน่อยได้นี่
เออ ขนาดตัวนี้หน่อยยังเจียมแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เออ ถิ่มมาให้ยายนั่งอยู่หม่องเดียว นี่พี่น้อง เออ เอามา ถิ่มมา เฮ้ย นี่พี่น้อง เออ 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 สองตัว เปิด พี่น้อง เออ มาแล้ว มาแล้ว ยายบ่ได้ถ่ายมือสุดโตเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวยายสิให้เบิ่งเดียว คันฮูก็ปิด คันฮูมันปิดไว้มันตายนะ มันดูดออกมาเนี่ย หันใจบ่ได้เนาะ
หันใจบ่ออก
ติ
ตัวนี้มันก็ปิดไว้คือกบคือกัน
นะ
จ้า
เออ คนมาถิ่มให้ ยายเป็นผู้นั่งเก็บนั่งเก็บเลยวะ ปิดมันบ่มีแล้ววะ
มันบ่มี
นั่น ฮูเปิดบ่ตัวนี้
เออ
นี่
บ่มี
บ่มี โอ้ นี่ตัวนี้เลยสิมีเนาะ ลุ้นเบิ่งตัวนี้เบิ่ง ตัวนี้
ว้า มีคือกัน
โอ้ ปาดปาดตัวนี้เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปูด ตัวเฒ่าแก่สลา ซ้ำยายเลยเนาะ ไป เอาเชคุ
นี่ว่าได้บ่นี่
มี
ซ้ำยาย
ออกเลยแม่นบ่ พี่น้องเบิ่งไกลๆ เด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นปาด เป็นตัวผู้ตัวแม่ แม่
ตัว เออ แม่
เออ แม่ แม่มัน แม่แซ่บ เออ นี่พี่น้อง ฮูบักใหญ่มัน ฮะ ถึงกันที่เฒ่า ใกล้กันคนหนึ่งกลหม่องหนึ่ง คนกลหม่องหนึ่งนะเฒ่าเนาะ เอา ฮูนี่เห็นเบิ่ง ปื๊ด เจ้า ปื๊ด แม่นี่ อุ้ย กินตัวเดียวอิ่มเลยพี่น้อง เออ เออ โอ้ย ใส่คุก่อน ให้เบิ่ง เบิ่งในคุด้วยจ้ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวพอได้แกงอยู่เนาะจ้ะเนาะ ลงน้ำก่อน ผาดมา ฮะ เออ ว่ามาลงน้ำก่อนก็ได้ เออ เอากระสันก้น ขันมันก็ก้นไปก่อนไปเรื่อยๆ เด้อ ข่อยสิกินน้ำก่อนเด้อเฒ่าเด้อ ตาทองก้นเอาก้นเอาเลย พี่น้อง ให้มากินน้ำก็บ่มา สู้ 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 เฒ่าสู้ เออ เอาเบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ เออ ตาทองก้นเอาก้นเอา บ่ไว้มาพักผ่อนก็บ่มา เอ้ย ตาทอง อดทนอีหลี ตาทองเขียดโม้ ตาทองเขียดโม้ แต่ไม่ได้เขียดพอโตวันนี้ มีมื้อหมาน มื้อบ่หมานไปซะเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย หาจดเขียดก็บ่มี กบก็บ่มีมื้อนี้ ได้แต่กะปูนาคาเค น้อง นี่เห็นบ่ ได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะ ตาทองกะ
โอ้ย
พอแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ เดี๋ยวพอแกงดู นี่ เห็นบ่ ได้กะปูก็เอาตัว นี่ เพิ่นพักผ่อนกิน กินขนมก่อนเนาะจ้าเนาะ เอา วันนี้ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหากะปู
เลาะหาทั่วทีป
เอ้ย เลาะ เลยกะปู ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สู้ เยี่ยม รักนะ
เยี่ยม
<laughs> นี่พี่น้อง นี่ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ที่ยายหามานี่ เฮ้ หรือพี่น้องนี่ เออ เห็นบ่ ว่าแต่สิบ่ได้ ว่าแต่สิได้กินแห้ว ได้กินกะปูคือเก่าเนาะจ้าเนาะ อันนี้ยายจบคลิปแล้ว ทางยายสิให้เบิ่งมีเด้อ ตัวใหญ่ๆ งามๆ เออ ตัวงามอีหลีพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เออ ยายก็สิล้างแกง แซ่บๆ ไปเลย